สวัสดีครับ วันนี้ใน EP ที่ 4 เรามาเปรียบเทียบกันระหว่างการลงทุนใน REIT แล้วก็การลงทุนในอสังหาไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านหรือคอนโด อันไหนน่าสนใจมากกว่ากัน ก่อนอื่นผมอาจจะอยากพูดถึง Return หรือว่าผลตอบแทน ผมอยากโชว์ชาร์ตนี้จาก JP Morgan ซึ่งเปรียบเทียบ Return ของทรัพย์สินหลากหลายประเภท ตั้งแต่หุ้น หุ้นกู้ ทองคำ และก็ REIT โดยเปรียบเทียบ Return เฉลี่ยต่อปีของ 20 ปีที่ผ่านมา ปรากฏว่ากอง REIT เนี่ยก็สามารถให้ Return ได้ดีที่สุดเลย อยู่ที่ประมาณปีละ 9% ถ้าเทียบกับการลงทุนในอสังหาหรือว่าบ้านและคอนโดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3% ก็ถือว่าในโลกเนี่ย REIT ให้ Return ได้ดีกว่ามาก ถ้าเรามาเปรียบเทียบในเมืองไทย ส่วนใหญ่แล้ว REIT ก็ตั้งเป้าที่จะให้ Return อยู่ที่ประมาณ 8-9% โดยหลักๆ ก็อาจจะมาจาก Income หรือมาจาก Dividend ที่จ่ายในแต่ละปี ส่วนการลงทุนในบ้านและคอนโดเนี่ยเราก็อาจจะได้ yield อยู่ที่ประมาณ 4-5% บวกกับการที่ได้ Capital Gain หรือราคาเพิ่มขึ้นเนี่ยจะได้ปีละประมาณ 3-4% รวมๆกันก็อาจจะใกล้เคียงหรือน้อยกว่ากอง REIT นิดหน่อยอยู่ที่ 8-9% ถัดมาเราอาจจะพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการลงทุนใน REIT และก็คอนโด เริ่มต้นจาก REIT เลย ข้อดีที่ 1 ก็คือกอง REIT เนี่ยก็เหมือนเรามีผู้บริหารที่เป็นมืออาชีพมาบริหารอสังหาให้เรา โดยที่จะมีการกำกับดูแลของ Trustee แล้วก็สำนักงานกลต.อีกด้วย ข้อที่ 2 ก็คือกอง REIT เนี่ยก็จะมีการกระจายความเสี่ยงที่ดี เพราะกอง REIT หนึ่งอาจจะลงทุนในหลายโครงการ และแต่ละโครงการก็จะมีผู้เช่าหลากหลายคนเป็นหลักร้อยหลักพัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยง ข้อที่ 3 ก็คือการซื้อกอง REIT เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต้องมีเงินทุนที่สูงมาก มีเงินหลักร้อยหลักพันก็สามารถซื้อหน่วยหรือซื้อหุ้นของกอง REIT ได้แล้ว 4 ก็คือกอง REIT เนี่ยมี liquidity สูง หรือว่ามีการซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ ซื้อขายได้คล่องทำธุรกรรมได้ทุกวัน ถัดมามาดูฝั่งของคอนโดบ้าง ข้อดีที่ 1 ของคอนโดเลยก็คือการลงทุนคอนโดเนี่ยเราก็อาจจะมี control หรือว่าควบคุมการตัดสินใจต่างๆได้ ว่าจะซื้อคอนโดในทำเลไหน ตกแต่งห้องอย่างไร ให้ใครมาเป็นผู้เช่า ทั้งหมดนี้เรากำหนดได้เอง 2 ก็คือการลงทุนในคอนโดเนี่ยเราอาจจะมี upside จาก Capital Gain โดยเฉพาะถ้าเรา flip หรือว่าซื้อขายคอนโดก็อาจจะมีกำไรในระยะสั้นที่ดี แต่ข้อเสียของคอนโดเนี่ยหนึ่งเลยก็คืออาจจะมีความเสี่ยงที่เยอะกว่า เพราะเราไม่ได้มีการกระจายการลงทุน ลงทุนอยู่ที่เดียว ถ้าผู้เช่าไม่อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะขายขาดหายรายได้ไปเป็นช่วงได้ ข้อที่ 2 เลยก็คือการซื้อคอนโดเนี่ยก็ต้องใช้เงินทุนที่มากกว่ากอง REIT การซื้อห้องยูนิตหนึ่งก็อย่างน้อย 2 ล้านขึ้นไป ก็อาจจะต้องมีเงินทุนพอสมควร แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือการลงทุนในบ้านหรือคอนโดเนี่ยก็อาจจะซื้อขายได้ไม่คล่องมากหรือว่า illiquid เพราะการขายเนี่ยก็คงใช้เวลาเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนที่จะมาหาคนซื้อถัดไปจากเรา โดยสรุปแล้วสำหรับคนที่สนใจด้านการลงทุน ผมคิดว่าการเลือกลงทุนในกอง REIT ก็เป็นทางเลือกที่ดี เพราะว่ากอง REIT ก็ถูกพิสูจมาแล้วว่าให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว และก็มีความเสี่ยงที่ต่ำด้วย ถือว่าเป็น risk adjusted return ที่ดีมากเลยครับ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ REIT ยังมีอีกมาก แล้วพบกันใน EP ถัดไปนะครับ